มาถึงเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ วันนี้ค่ะพี่แป๋วมาพร้อมกับเรื่องของเหล่าดาราและบรรดาแฟนคลับนะคะ ที่บางครั้งถึงกับต้องจัดระเบียบและกำหนดกฎเกณฑ์กันให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พูดถึงดารากับแฟนคลับนี่นะ ถ้าเกิดว่าเขามีความเข้าอกเข้าใจกันนะ ดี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 ค่ะ ก็จะส่งเสริมกันไปส่งเสริมกันมานะคะ แต่ถ้าเกิดไม่เข้าใจกันงานเข้าบอกเลย เพราะฉะนั้นดาราเขาก็เลยต้องมีกฎกติกากับแฟนคลับ เพื่อจะได้รักกันยาวๆ แม้กำลังใจจะไหลมาเทมาพร้อมป้ายไฟและเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์กระหึ่มอย่างนี้ แต่บางครั้งการมารุมมาตุ้มของเหล่าแฟนคลับก็สร้างความอึดอัดใจหรือความไม่สะดวกให้ดารานักร้องได้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะงานปิดหรืองานส่วนตัวที่เจ้าภาพไม่อนุญาตให้สื่อหรือแฟนคลับเข้าไปเก็บภาพได้ แต่กลับมีแฟนคลับตามไปเกาะติด อย่างเช่นกรณีของตุ้ยเกียรติกมลที่ต้องยอมให้แฟนคลับโกรธด้วยการออกปากตำหนิซึ่งซึ่งหน้ามาแล้วค่ะ รวมทั้งณเดชน์ที่เจอเหตุการณ์คล้ายๆกันจนถูกแฟนคลับบางกลุ่มหาว่าเลือกที่รักมักที่ชังจนต้องเคลียร์ใจจัดระเบียบกันไป แต่ก็หมดปัญหาค่ะ แถมแฟนๆยังน่ารักตกลงกันเองว่าจะไม่มอบของให้ณเดชน์ญาญ่าที่สนามบินด้วย
บางคนให้ให้น้ำอะไรที่มันเป็นของเหลวที่ตามกฎสนามบินก็จะทำให้น้องเขาเสียเวลานะคะแต่ถ้าจากตัวณเดชน์ญาญ่าเองว่ามีกฎอะไรไหมก็ไม่มีนะคะ
ส่วนหนุ่มเครางามบอย ปกรณ์มีกฎห้ามแฟนคลับไปรอรับรอส่งเขาที่สนามบินหลังสี่ทุ่มเพราะห่วงความปลอดภัย ถ้าใครฝ่าฝืนจะโดนทำโทษไม่ให้ถ่ายรูปสามงาน ถึงจะดูเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ถามว่าแฟนคลับโอเคไหม จริงๆเขาก็ไม่ค่อยโอเคกัน แต่ก็เข้าใจความหวังดีของดาราในดวงใจ
คือจริงๆก็ก็อยากจะทำตามที่เขาบอกบางคนอาจจะแบบเออแอบไปนิดนึงก็อยากเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนสาวร่างเล็กขวัญใจชาวจีนออมสุชา แม้จะไม่ถึงขั้นว่ามีบทลงโทษแต่ก็มีกฎเพื่อความเป็นระเบียบบ้างก็คือห้ามตามไปที่กองถ่ายแล้วก็ห้ามน้องๆโดดเรียนเพื่อมาให้กำลังใจเธอเด็ดขาด
แฟนคลับออมก็มีรุ่นรุ่นที่เป็นแบบนักเรียนเยอะอะไรเงี้ย คือจะบอกเลยว่าห้ามโดดเรียน คือถ้าเห็นปุ๊บไม่ได้คือจะจะดุออมคิดว่าแบบเรื่องเรียนมันสำคัญที่สุดรักเราได้แต่ต้องรักตัวเองมากกว่า
และใครๆก็รู้ดีว่าดีกรีความรักความหลงของแฟนคลับเกาหลีเนี่ยแรงแรงยิ่งกว่าใครๆ รวมทั้งเหล่าฮอตเทสของหนุ่มๆ ทู พี เอ็ม ด้วย จนหนุ่มคุณเนี่ยนะต้องออกปากอยากให้ใส่ใจความปลอดภัยของตัวเองเป็นพิเศษ
ไม่อยากให้ขับรถตามนะครับอย่างก่อนก่อนแรกเลยก่อนหนึ่งเพราะว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากนะฮะแล้วก็เวลาอย่างผมถ่ายหนังถ่ายละครอยู่เนี่ยก็ส่วนใหญ่แฟนๆก็จะทราบกันว่า คือไม่ยืนไม่ยืนให้แบบเขาเรียกว่าอะไรครับ กล้องถ่ายไปแล้วเห็นอะไรแล้วก็ อย่าลืมทานข้าวกันด้วยครับ
<laughs> ผิดกับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คนนี้เขาไม่มีกฎอะไรกับแฟนคลับเลยค่ะเพราะว่าแฟนคลับเขามีระบบการจัดการที่ดีมีการแบ่งหน้าที่ทำงานกันชัดเจนมีหัวหน้าแฟนคลับไปคุยกับผู้จัดงานว่าแฟนคลับตามไปได้หรือเปล่าก็เลยไม่เคยมีปัญหากวนใจเลยแม้แต่น้อย
แฟนคลับผมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะปกครองกันกันเองนะครับไปตามกองถ่ายก็จะส่งไปแค่ตากล้องเพื่อที่จะไปเก็บภาพมาฝากแฟนคลับในเว็บในเว็บไซต์นะครับแล้วก็เวลาไปงานอีเวนต์คือเต็มที่เลย
ส่วนแฟนคลับของพี่แป๋วก็ไม่ต้องมีกฎกติกาอะไรมากหรอกค่ะแค่ส่งข้าวส่งน้ำขนมนมเนยไข่และทุกอย่างมาให้ครบก็พอแล้วนะคะแต่ว่า ก็ไม่เห็นมีนะคะไม่มีสักคนค่ะ
ขอขอบคุณพี่แป๋วด้วยนะคะ ยังไงเตยขอเป็นแฟนคลับพี่แป๋วคนแรกเลยแล้วกันนะคะ